ปตท.พลังที่ยั่งยืน
สวัสดีครับ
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 ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Wake Up Thailand นะครับพบกันอีกครั้งที่นี่ทาง Voice TV นะครับตื่นมารับอาหารสมองเปิดมุมมองใหม่ๆนะครับกับเราวันนี้อาจารย์ศิโรตม์กับคุณชูวัฒน์อยู่นะฮะ
ครับ
ครับ
ก็วันนี้เราจะแจกตั๋วหนังเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
มีตั๋วหนังให้ท่านผู้ชม มีทั้งหมด10ใบ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะแบ่งออกเป็น5รางวัลด้วยกัน
ครับ10 ใบ10ที่นั่ง
ครับ 10ใบ10ที่นั่งจะไปเป็นคู่
ไปเป็นคู่ฮะ
at any price
At Any Price คือชื่อของภาพยนตร์
ครับ เป็นภาพยนตร์ของผู้กำกับใครเคยดูเรื่อง Goodbye Solo เนี่ยจะคุ้นชื่อคุณผู้กำกับซึ่งได้รางวัลจากเทศกาลหนังเวนิสมา แล้วก็ถูกมองกันว่าเป็นหนึ่งในผู้กำกับหนังอเมริกันที่โดดเด่นที่สุด
ครับ
นะครับ เดี๋ยวตอนท้ายๆรายการเราจะมี trailer หนังฉายให้ดู
เพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้น่าชมนะฮะ
ครับวันนี้เราแจกตั๋วฟรี
วันนี้ก็
ไปดูที่เอสพลานาดรัชดาวันนี้2
คราวนี้
ทุ่ม
แจกวันนี้ดูวันนี้เลยฮะ
แต่วันนี้ดูวันนี้ฮะ เราคนใจเร็วฮะ
ครับแล้วมารับบัตรหรือไปรับหน้างาน
ไปรับหน้างานนะครับ
โอเคฮะ
ก็ SMS เข้ามากันได้นะครับ ในประเด็นที่ผมคิดว่าน่าคุยก็คือว่าคุณอยากเห็นใครเป็นรัฐมนตรี
ครับ
คนนอกอยากเห็นคนนอกคนไหนเป็นรัฐมนตรี
คุณทักษิณฮะ
คุณทักษิณเป็นคนในฮะ <laughs> ในตรงกลางเลยฮะคราวนี้ อยากเห็นคนนอกคนไหนเป็นรัฐมนตรีเพราะว่าเขาจะปรับครม.กันอยู่
ครับ
นะฮะ
ตกลงเอาแน่แล้วใช่ไหมฮะปักครม.
ก็ผมเห็นหลายเล่มนะเขาเล่นนะฮะผมดูเอานี่ฮะขนาด Daily News บอกว่านายกปูเรียกกรอกประวัติรัฐมนตรีใหม่ ทูลเกล้าสัปดาห์นี้โอ้โห อันนี้คือเขาฟันธงไปเลยนะว่าเห็นแน่
ครับเห็นก็ข่าวตามข่าวว่า28นี้เลยฮะ คือวันศุกร์นี้
28 นี้อะครับ โอ้โห
ศุกร์นี้เลยฮะ
ครับทูลเกล้า
นะฮะก็มีหลายโผนะฮะ
ครับ
มีหลายโผถ้าเอาตามที่ Daily News เขาระบุเนี่ยถ้าเปิดมาอ่านด้านในเนี่ยเขาบอกว่าอย่างน้อย3คนที่จะเข้ามาก็คือคุณจาตุรนต์ฉายแสงเนี่ย คาดว่าน่าจะได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือรองนายกรัฐมนตรีคุณวิสารเตชะธีรวัฒน์คาดว่าจะได้นั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และคุณสรวงศ์เทียนทองคาดว่าจะเข้ามา ที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะในโควต้าของคุณเสนาะเทียนทอง
ครับ
ครับ
มาเปลี่ยนกับคุณฐานิตเทียนทองอันนี้คือโผของ Daily News
ครับ
ซึ่งมี3คนนี้
แต่ถ้าของมติชนนี่รู้สึกจะข่าวระบุเป็น24คน24ตำแหน่งเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ชนผมอ่านด้านในคุณชูวัฒน์
ครับ
เขาบอกว่าปรับครม. 20 เก้าอี้ โอ้โหนี่เขย่าเลยนะ
ครึ่งเกินครึ่งฮะ
แต่ว่าผมอ่านของมติชนผมเชียร์นะเพราะว่าหลายคนที่มีข่าวเนี่ยเป็นคนซึ่งเราก็พูดกันมานานว่าไม่รู้ท่านทำงานอะไรอยู่หรือท่านอาจจะทำเราไม่เห็นเช่น
ครับ
คุณสันติ
สันติพร้อมพัฒน์
รัฐมนตรีกระทรวงพัฒนาสังคม
ผมยังไม่แน่ใจว่าคุณสันติจะหลุดหรือเปล่าแต่ว่าในนี้เนี่ยเขาบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยคนที่อาจจะถูกเขย่าเนี่ยก็มีคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์
อันนี้เต็งหนึ่ง
คุณวรวัฒน์เอื้อพิญญกุลแต่คุณวรวัฒน์ก็ไม่แน่เหมือนกันว่าจะหลุดนะฮะอย่างน้อยคือผู้ใหญ่รัฐมนตรีที่
ครับ
ดูเหมือนว่า
ครับ
ไม่มีผลงานแต่อาจจะมีก็ได้นะฮะแต่ว่าดูเหมือนว่าไม่มีผลงาน
ครับ แต่โลกอาจจะไม่ให้ความเป็นธรรมกับท่านแล้วลืมท่านไป
ครับ
ครับ
นะก็มีการเขย่ากันเยอะ
ครับแต่24ตำแหน่งยังไม่ได้ระบุชื่อใช่ไหมฮะ
ยังไม่ได้ระบุชื่อแต่ว่าชื่อที่ปรากฏขึ้นมาในโผของมติชนเนี่ยนะฮะก็ไล่มาจริงแล้วมีตั้งแต่ อดีตรองนายกรัฐมนตรีพลตำรวจเอกชิดชัยวรรณสถิตนะฮะอดีตผบ.ตร.พลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามาพงศ์
ครับ
แล้วก็มีชื่ออื่นอย่างเช่นพันเอกอภิวรรณวิริยะชัยสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย ที่อาจจะหลุดอีกคนหนึ่งอาจจะหลุดก็คือคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณนะฮะสลับตำแหน่งอาจจะมีการโยกรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมพลเอกพรุนสุวรรณทัศน์มาแทนพลอากาศเอกสุกำพล
ครับ
พลอากาศเอกสุกำพลอาจจะไปเป็นรองนายกรัฐมนตรี เสร็จแล้วอาจจะ มีการสลับย้ายตำแหน่งสำหรับคุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์และคุณพงเทพเทพกาญจนาอาจจะมีการดึงนาวาอากาศตรีสิตาธิวารีเข้ามานะอยู่ที่ ICT นี่คือที่มีการคาดการณ์กัน
ครับ
ในเล่มของมติชนในวันนี้
ครับและรัฐมนตรีคลังล่ะฮะ
ยังอยู่แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีการมีข่าวลืออีกกระแสหนึ่งว่าจะเป็นการสลับ3เก้าอี้ดนตรีก็คือว่าคุณกิติรัตน์จะไปอยู่พาณิชย์
ครับ
คุณวราเทพจะมาอยู่คลัง
ครับ
แล้วคุณบุญทรงก็อาจจะหลุดไป
ครับ
ก็เป็นการโยกไปโยกมาแต่ว่ามันวนอยู่ที่เดิมอ่ะเพราะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้คุณกิติรัตน์ก็อยู่พาณิชย์มาก่อน
ใช่ฮะ
ก็นี่คือกระแสข่าวว่าเป็นการปรับทัพใหญ่ฮะอาจารย์วิโรจน์
ครับแต่ว่าจริงๆทีมเศรษฐกิจผมคิดว่าควรจะมีทีมใหม่ที่ใหม่กว่า3คนนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้แนวโน้มเศรษฐกิจโลกทุกอย่างมันยากกว่าตอนที่ทั้ง3ท่านเนี่ยเข้ามารับตำแหน่งเมื่อ2ปีก่อนใช่ไหมผมคิดว่าตอน2ปีก่อนเนี่ยเศรษฐกิจโลกมันดูแนวโน้มมันจะดีกว่านี้และเศรษฐกิจภายในของไทยก็ดูแนวโน้มว่าจะเติบโตดีกว่านี้ด้วยเพราะฉะนั้น3ท่านนี้มารับตำแหน่ง
ครับ
บนมุมมองว่าโจทย์ที่ท่านจะเจอเนี่ยจะไม่หนักอย่างตอนนี้แต่ว่าโลกหลังจากนี้ไปปี2ปีเนี่ยมันหนักนะครับแล้วเศรษฐกิจไทยในประเทศก็เจอโจทย์ที่ยากขึ้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้ามีคนใหม่เนี่ยจะดี
มีฮะ
คนนี้ใหม่ไหมฮะ
มีคนใหม่มีคุณวิเชษฐ์เกษมทองศรีอาจจะเข้ามาจากประธานปตท
อ๋อ
มีคุณปราณปีด้วย
ฮะ
ครับ
อันนี้คุณปราณปรีเนี่ยผมเข้าใจว่าที่ผมเคยถามคุณปราณปรีเนี่ยคือเขาไม่อยากเล่นการเมืองอ่ะ
ครับ
เขาปฏิเสธทุกรอบแต่ไม่รู้รอบนี้ว่าอย่างไรนะ
ครับว่าคนนี้ใหม่ไหมฮะคุณสุวัฒน์ลิปตพัลลภ
คุณสุวัฒน์เนี่ยผมเข้าใจว่าคุณสุวัฒน์จริงแล้วอยากเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
ไม่นี่ผมรายงานเอาตามความรู้สึกมนุษย์ทั่วไปนะ
ถูกฮะ แต่จะเป็นนายกได้ยังไงถ้าไม่ทำงานให้เพื่อพรรคเพื่อไทย
เขาไม่ได้
อืม
คือจะดึงเข้ามาก่อนนะฮะ
ใช่ ใช่ไหมฮะแต่ว่านั่นก็แปลว่าต้องเชื่อว่าคุณทักษิณจะสามารถหยิบคนนอกมาเป็นนายกได้
ไม่ แต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องบารมีนิดหนึ่งฮะคืออย่างเงี้ยคุณ
บารมีไปข่มใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะคืออดีต111หลายคนเนี่ย มีก็เรียกว่าบารมีทางการเมืองที่สะสมมาเนี่ยนานกว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์
ครับอัน
แต่ถ้า
เยอะ
นี้จำเป็นและสำคัญอยู่
แล้ว หลายคนเขาไม่ต้องการไปอยู่ภายใต้คุณยิ่งลักษณ์ไงเขาก็ให้ลูกน้องเข้าไปแทนซึ่งมันก็ work อ่ะ
แต่กรณีคุณสุวัจน์นี่ผมไม่แน่ใจว่ามีบารมีคมคุณยิ่งลักษณ์ได้หรือเปล่าคือคุณสุวัจน์ก็เป็นรุ่นพี่เซ็นทะเบียนผมก็ต้องพูดด้วยความเคารพนิดหน่อยนะครับแต่ว่าท่านหลุดจากวงการการเมืองไปนานแล้วผมคิดว่าตอนนี้นายกบารมีเนี่ยคุณสุวัจน์เยอะ
คือถ้าคุณสุวัจน์ไม่เข้า
จะไปข่มคงไม่ง่าย
ถ้าคุณสุวัจน์ไม่เข้าไปเหมือนกับว่าเดี๋ยวอาจจะเดี๋ยวโลกจะลืมใช่ไหมนี่คือประเด็นใช่ไหม
ใช่แล้วก็ที่ผ่านมาบทบาทของคุณสุวัจน์ก็ไม่ได้น้อยคือ ไปงานวันเกิดที่ทำเนียบคุณยิ่งลักษณ์ใช่ไหมฮะมีผลงานเรื่องของในไทยรัฐวิเคราะห์นะฮะ
อืม
ครับ
คือไทยรัฐเขาเชียร์จะเชียร์คุณสุวัจน์อยู่แล้ว
อืม
เขาก็บอกว่ามีผลงานเรื่องของการดึง มาลงทุนดึงเกาหลีดึงญี่ปุ่นมาลงทุนในช่วงที่ผ่านมาถึง
อืม
90,000 ล้านอะไรเงี้ยก็
ครับ
มีผลงานเตะตาคุณยิ่งลักษณ์
การปรับครม.การเสริมเขี้ยวเล็บเนี่ยต้องมีคนที่ดูดีดูเด่นเข้าไปเยอะๆไม่งั้นก็จะมีคนที่โลกลืม
ครับ
ครับ
เพราะที่เสริมคนอย่างนี้เข้าไปมันก็คงจะช่วยกันนั่นแหละ
ใช่แล้วแต่ผมคิดว่า2 ปีนี้คุณยิ่งลักษณ์อาจจะมั่นใจพอที่จะดึงตัวใหญ่ๆมานะ
ครับ
ใช่ใช่
เพราะบารมีก็มากพอสมควรละ
อืม อืม
คืออย่างน้อยถ้ามีตัวใหญ่มากกว่าเดิมเนี่ยสำห
ก็ไปเสริมบารมี
รับคนทั่วไปที่เขาติดตามเนี่ยเขาจะได้รู้สึกสักทีว่าโอเคนี่เป็นเฮฟวีเวท
อืม
นี่เป็นเหมือนไทยรักไทย1ไทยรักไทย2
ครับ
ใช่ไหมคนจะได้ไม่แบบหวนกลับไปคิดว่าโอ้โหสมัยนั้นรัฐมนตรีเก่งกว่านี้เยอะ
ครับ
คนก็จะพูดอย่างนี้เยอะแต่ว่าจริงแล้วมันไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้น
แล้วก็ยังมีอีกล็อกหนึ่งก็คือธันวา109ออกมาก็จะมีคนให้เลือกอีกเยอะ
อืม
ผมเสริมเรื่องดร.โกร่งเข้าไปนิดหนึ่งเพราะว่าวันนั้นเราถามว่าทำไมดร.โกร่งจะพ้นจากตำแหน่งคือดร.โกร่งจะครบอายุ
ฮะ
ครับ
70แล้วก็ในช่วง
หมดคุณสมบัติตามกฎหมาย
ตามเดือนตุลาคม
อ๋อ
ก็
ก็อาจารย์กรงมาเป็นรองนายกดูเรื่องเศรษฐกิจไม่ได้ครับ
อาจารย์โกร่งคงไม่รับผมคิดว่า
แต่ประเทศต้องการคนอย่างอาจารย์โกรงนะครับตอนนี้
งั้นถ้ารวม Dream Team เรากำลังนึกภาพว่ารัฐครม.ใหม่มีทั้งดร.วีรพงษ์รามางกูลมีทั้งสุวัฒน์ลิปตพัลลภจาตุรนต์ฉายแสง
คือไปแล้วไปเลยนะฮะอันนี้
วิเชษฐ์เกษมทองศรี คือนี่คือ Big Heavyweight แล้วนะ
ครับ
เราต้องการอย่างนี้นะ
เราต้องการอย่างนี้ครับ
เราก็ต้องการฮะ
ไม่งั้นโลกลืม ต้องมานั่งติดป้ายให้เห็นว่าเป็นใคร
คือเราต้องการอย่างนี้เพราะว่าตอนนี้โจทย์เศรษฐกิจมันหนักขึ้นกว่า2
ครับ
ปีก่อนเยอะแล้วเราต้องการคนที่พร้อมจะรับงานหนักด้วยใช่ไหมฮะหลายๆโครงการรัฐบาลก็เริ่มมันก็เริ่มมีปัญหาที่ต้องตามล้างตามเช็ดกันมากขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้ด้วย <laughs> ไม่คืออย่างเรื่องโครงการจำนำข้าวอย่างนี้ใครมารับต่อจากคุณบุญทรงเนี่ยก็ต้องชมใช่ไหมฮะต้องชมว่า
ต้องเก่งนะ ต้อง
รับงานที่หนัก
ต้องชมว่า
จมในกองข้าวอ่ะ
ฮะแต่ว่าก็ต้องชมฮะ
คือก็ต้องชมคือต้องกล้าหาญแล้วก็
ใช่
คงจะ
เพราะฉะนั้นต้องมี big name มา
เสี่ยงมากกับการดับดาว
boost ความเชื่อมั่นของนักลงทุนไงอัน
ถ้าไม่ big name
นี้จำเป็นจริงๆรอบนี้
แล้วถ้าไม่ big name ก็อาจจะจมเพราะปัญหามันเยอะ
ใช่เพราะตอนนี้ความเชื่อมั่นจะเป็นประเด็นสำคัญนะครับ
มีอีก big name หนึ่งนะฮะคือผมเสียดายแต่ว่าพูดถึงทักษิณหนึ่งเนี่ยนะฮะทักษิณหนึ่งดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์เข้าใจว่าเมื่อวานเนี่ยดร.สมคิดไปพูด ที่หอประชุมกองทัพเรือฮะอดีตรองนายกแล้วก็อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ไปบรรยายในงานสัมมนาทางวิชาการวิทยาลัยการทัพสัมพันธ์ ปรากฏว่าคือ ดร.สมคิดเนี่ยไปพูดเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิรูปประเทศไทยต่างๆนานาโอเค
ฮะบุรพาภิวัฒน์
คือก็ดีหมดนะฮะคือเห็นด้วยหมด
ครับ ครับ
ไทยต้องปฏิรูปต้องเป็นผู้นำในอาเซียนเป็นอะไรแต่ที่เซ็งคือดร.
ครับ
สมคิดบอกว่า ไม่ขอวิจารณ์การแก้ไขปัญหาเรื่องข้าวของรัฐบาล
ครับถ้าเป็นประโยชน์ก็ทำไป
เพราะ คือประโยคว่าถ้าเป็นประโยชน์ก็ทำไปนี่มันกวางมาคุณชูวัฒน์
ใช่ฮะแต่คือผมคิดว่าถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดเนี่ยอาจารย์สมคิดเขาไม่ รีรอหรอก
เฮ้ยคุณชูวัฒน์คนเดียวพึ่งโอ้โหนี่มัน
คืออย่างนี้ฮะ
ผมว่าเขายังไม่อยากด่ารัฐบาลหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้ฮะแต่ว่าปกติแล้วอาจารย์สมคิดเนี่ยเขาจะมองนอกกรอบอยู่พอสมควรเขาไม่ได้เป็น
โอเค
mainstream แบบ
ถูกต้อง
อย่างนั้น
ดร.สมคิดกับหม่อมราชวงศ์ปรีดียธรนี่มุมมอง conservative liberal ในบางเรื่องไม่ตรงกันแต่ว่าที่ประเด็นคือคุณสมคิดบอกว่า
ครับใช่ใช่
พ้นออกจากการเมืองไม่มีตำแหน่งใดๆทางการเมือง หากรัฐบาลคิดว่านโยบายที่ทำอยู่เป็นประโยชน์นะฮะและทำด้วยความบริสุทธิ์ใจก็ให้ทำต่ออย่างไรก็ตามตนยืนยันว่าจะไม่กลับมาเล่นการเมืองเพราะมีอายุมากแล้ว
ครับ
คือเซ็งตรงนี้ใช่ไหม
ผมเซ็งตรงนี้ คือ Dream Team อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันเนี่ยดร.
ครับ
สมคิดต้องเข้ามาเป็นนี่เลยรองนายกคุมด้านเศรษฐกิจเหมือนสมัยปี 2544 2545
ครับ
อาจารย์สมคิดอาจจะพูดแบบให้คนไปขอร้องหรือเปล่าฮะคือในวัฒนธรรมแบบคนเอเชียเนี่ย
ต้องถ่อมตน
ต้องถ่อมตนแล้วจะมีคนไปขอร้องนะฮะ
มันอะไรจะเกิดขึ้นถ้าคุณยิ่งลักษณ์ไปขอร้องให้คุณสมคิดมาเป็นรองนายก
ในสามก๊กขงเบ้งกว่าจะมาอยู่กับเล่าปี่เล่าปี่ต้องไปขอร้อง3 ครั้งนะครับ อาจารย์สมคิดอาจจะคิดตัวเองเป็นขงเบ้งก็ได้ฮะแล้วร้อยบางคนเป็นเล่าปี่ไปขอร้อง
เป็นเล่นไปฮะอาจารย์สมคิดแกมีเรื่องความคิดแบบว่าทำจีนเยอะพอสมควรนะฮะแต่ผมคิดว่าคงไม่แล้วเพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์คงไม่ไปขอ
ครับ
แต่ตอนนี้เราต้องคิดนอกกรอบแล้วฮะ
ครับ
ครับ
เพราะว่ารัฐบาลนี้เพลี่ยงพล้ำ
ที่จริงก็ไม่ได้ขัดแย้งอะไรกันมากนะฮะ
ก็ใช่อะสิ
ก็ผมว่าเผลอๆอาจจะเป็นแค่เรื่องงอนกันไปงอนกันมาน้อยใจไปน้อยใจมา
ดึงกันมาได้ฮะ
ซึ่งถ้ามาก็จะดีกับทุกคน
ยังว่าแหละฮะแต่ก็วางใจไม่ได้นะหมายถึงว่าคนที่บอกว่าไม่เล่นการเมืองเนี่ยนะฮะถึงเวลาก็มา เสียสัตย์เพื่อชาติได้ทั้งนั้นแหละ
ครับก็นะฮะ
แต่คือผมคิดว่าประเด็นของอาจารย์สมคิดก็น่าสนใจเพราะว่า position ของอาจารย์สมคิดเนี่ยมีที่ทางอื่นๆแล้วนอกจากทางการเมืองคือ
อืม
อืม
เป็นตัวแทนของภาคประชาสังคมบางส่วนตัวแทนของที่ทั้งภาคธุรกิจยอมรับใช่ไหมภาคสังคมยอมรับ
ครับ อืม
แล้วก็พูดหลายที่มาก
อืม
อืม
คือเวลามีปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจหรือว่าอยากจะต้องการ keynote เนี่ยก็อาจารย์สมคิดอาจารย์สมคิดตลอด
ผมคิดว่าถ้าดูจากบทบาทอาจารย์สมคิดเนี่ยความสัมพันธ์กับกลุ่มธุรกิจบางกลุ่มหรือว่ากลุ่ม
อืม
NGO หรือกลุ่มประชาสังคมบางกลุ่มเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าอาจารย์สมคิดอาจจะเล่นบทคล้ายๆที่คุณอนันต์เคยเล่น
อืม
ในอดีตก็คือว่าเป็นบุคคลซึ่งดูเป็นกลางและทุกฝ่ายยอมรับ
ใช่ใช่
เป็น old wise man
ได้ไม่มีความด่างพร้อยอะไรแบบนี้
ซึ่งก็อันนี้ก็สำหรับฐานะในสังคมอันนี้เนี่ยบางทีสบายกว่าการกลับ
ครับ
ใช่
เข้ามาเล่นการเมือง
เพราะฉะนั้นอาจจะฟันธงได้เหมือนกันฮะ
อืม
ว่าหวังนายกพระราชทาน
ถ้านายกพระราชทานอาจจะมา
อันนี้กล่าวหา <laughs> ใจเย็นๆเดี๋ยวคนเชื่อว่าจะมีรัฐประหารนะ
ไม่ อันนี้เขาก็เรียกว่าเป็นคำชมนะ อาจารย์ศิโรตม์เพราะว่าคนที่อยู่ใน
ครับ
list ของนายกพระราชทานเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนที่ดีแล้วก็มีความสามารถ
ฮะแต่มันต้องมีรัฐประหารนะครับผมไม่อยากเห็นรัฐประหารนะ
แต่คุณอยากเห็นอาจารย์สมคิดเป็นนายกหรือเปล่า
ผมไม่เอาจากการรัฐประหารนะ
คืออาจารย์สมคิดนี่แกเชี่ยวชาญด้านการตลาดฮะรู้ว่าจะเอาตัวเองไปวางอยู่ตรงจุดไหน
ใช่
ที่โดดและเด่น
เพราะฉะนั้นเขาไม่เข้ามาง่ายๆหรอก
ครับ
พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาต่อครับ กลับมาที่รายการ Wake Up Thailand นะครับวันนี้มีรางวัลนะครับตั๋วหนัง10รางวัลเอ้ย5รางวัลนะฮะมีแค่10 ใบ5รางวัล
ฮะ ไปดูเป็นคู่
ครับ
คือเน้นย้ำนะฮะไปหาคู่
ถ้าคนไม่มีคู่จะทำยังไงครับผมก็งงเวลาเราแจกเป็นคู่นี้
นะฮะ ก็ต้องหัดอยู่ร่วมกับผู้อื่นก็คือ
ก็ไปหาคนดูด้วยดาบหน้าที่โรงหนังแล้วกันครับ
หนังเรื่อง At Any Price
ครับ
ที่เอสพลานาดรัชดาส่ง SMS เข้ามาว่าเห็นว่าอยากเห็นใครเป็นรัฐมนตรีนะครับเอาคนนอกนะฮะ
หรือว่าผมขออีกคำถามได้ไหมฮะอยากเห็นใครโดนปรับออกจากคณะรัฐมนตรี
โอ้โหเราพยายามผมพยายามที่จะเป็นมิตรกับรัฐบาลอยู่นะเพราะว่าบางทีถ้าไม่มีผลงานเนี่ยแล้วไปซ้ำเติมมากมัน
เดี๋ยวคนน้อยใจ
เพราะว่าเขาก็คงรู้ตัวอยู่ โอเคมีเรื่องของข้าวเนี่ยนะฮะมันไม่จบสักทีเรื่องนี้
ครับ
นายกตอนนี้ก็สั่งให้ทางคณะ กรรมการกขชเนี่ยนะฮะ ทบทวนเรื่องของการจำนำข้าวในวันศุกร์นี้คือนายกสั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาข้อเรียกร้องของเครือข่ายเกษตรกรและชาวนาไทย เรื่องการคืนราคารับจำนำข้าวมาที่ 15,000 บาทโดยให้พิจารณาจากหลักสมดุล4ด้าน นะฮะโดยที่ รัฐมนตรีก็รับข้อเสนอนะฮะของเครือข่ายสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็ให้กขชไปพิจารณาเน้นการสร้างรายได้กับชาวนาดูแลคุณภาพข้าวอิงราคาโลกและ คงรักษาวินัยการเงินการคลังนี่คือหลักสมดุล4ด้าน
ครับ
ถ้ารักษา